ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าป่าตองนะครับครับ ผมกำลัง <coughs> ขับรถไปป่าตองนะครับ โอ้บรรยากาศสวยมากเลยครับผม ดูครับลงเนินโอ้ นี่นะครับเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ ดูนะครับ มุ่งหน้าป่าตองนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับผม
เจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บ
มุ่งหน้าป่าตอง ไปดูบรรยากาศนะครับ
เธอ
พระอาทิตย์ตกที่ป่าตอง
ฉัน
หลังจากเมื่อวานนี้เราไปหลักกรุงเทพมาแล้วนะครับ
เกินที่
โอ้ตรงนี้เนินสูงมากเลยนะครับต้องระวังนิดนึง
แอบเสียโอ้ยตำรวจเยอะ
นะครับ อ่ามีตำรวจด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะครับ ถ่ายเขาหน่อยครับพลเมืองดีครับผม โอ้เห็นไหมครับภูเขา อืม ทางลงนะครับชันมาก
รุนแรงเลวร้ายกว่าทุกครั้ง
โอ้นะครับ
รออยู่แล้
มุ่งหน้าป่าตอง
วปลายทา
<coughs>
ง
ขับช้าๆนะครับ
อย่างไร
โอ้ เห็นทะเลแวบๆแล้วครับเมื่อกี้นี้ เห็นแวบๆแล้ว มุ่งหน้าไปป่าตอง ใกล้ถึงแล้วครับผม
ลมตัว เราชัว ใจเธอ
แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลงคลิปที่สองครับ